สวัสดีพี่น้องมาเก็บผัก เก็บ โอ้ยมันเป็นสิ เก็บผักเก็บ ผักบุ้งฝรั่งพี่น้องผักบุ้งฝรั่งเขาเรียกผักบุ้งฝรั่ง โอ้ยดัง ตับ ดังตับดังตับดังตับเลย ตรงนั้นนี่ งามอยู่เด้ เอาวางไว้ก่อนโอ้ยมันกำลังเกิด พี่น้อง เนี่ย หักดังตับตับตับเลย เนี่ย โอ้ย อยู่ในป่าดงดิบพี่น้อง อยู่ในป่า เนี่ยมนเข้าไปมนเข้าไป มนเข้าไปเนี่ย ยังบ่เกิดหลายปานใด อืม เกิดปานใด ดูฝั่งนั้นดูฝั่งนี้ ยังบ่เกิดปานใดพี่น้อง นี่นะ มองเก่าที่มาเอาปีกายนี่ละจ้ะได้ยินเสียงบ่ ดังตับตับตับ โอ้ยยอดงามๆอวบๆทั้งนั้นเลย เนี่ย โอ้ย เสร็จละนี่ดีนี่ดี มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปหว่าน อีก หัวดำคนเก่ามาเก็บแต่ผักอันนี้ล่ะ เก็บบ่ให้มันเกิดพี่น้อง หวังว่าไม่มีใครมาขี้ใส่มาเยี่ยวใส่นะ นี่นะงามแท้นี่ โอ้ย นี่นี่ มองเก่าเลยพี่น้องแต่ว่าฝนบ่ตกยอดบ่ค่อยอวบปานใดแต่ว่าก็ดังตับตับคือเก่าเด้อยินบ่คุณนะ มันดังก๊อบ ก๊อบโอ้ย มันบ่ทันได้เกิดฝนบ่ตก วางไว้ก่อน เนี่ย ว้ายมันอวบๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมมันกินได้นะ นี่แน่ นี่แน่เอาไปแกงส้มพี่น้อง ไปแกงเทโพ เนาะ ถ้าคอยจะเอาไปแกงเทโพ แต่ว่าแกงส้ม มันบ่ทันได้เกิดปานใดเกิดมันบ่งาม โอ้ย ยอด พอแล้วหลายแล้ว แต่นี่ก็ได้หลายแล้วเด้ว เนี่ยเป็นจะแซ่บปะตรงนี้อีก เนี่ย แต่ว่าต้มมันก็ได้หน่อยเดียวเนาะ ฉันจะ นี่ไงยอดใหญ่ๆงามๆถ่ายรูปหน่อยสิ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวนะ พอแล้วพี่น้องพอแล้วได้หลายแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย นี่นี่นี่เก็บมานำป่านี่ละเด้อ แค่นี้ละพี่น้องเอ๋ย เนาะ หอยจะเมื่อแล้วบ๊ายบาย